ถ่ายน้ำมันเครื่องบุรียารถยังครับ
วีโก้เอรีโว
ปีไหนพี่
23
มันต้อง remap ปิดนะพี่
remap ปิดเหรอ
ใช่มันไฟมันจะโชว์ตัวนี้
งั้นถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวก็ได้
ครับผมขับขึ้นมาตรงนี้เลยได้พี่
ครับ
ขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เลือกน้ำมันเครื่องเลย เอาแบบใดครับน้ำมันเครื่อง ระวังคนข้างหลัง
เป็นของเรอา
เรียก็มีก็ครับผมตัวนี้
มันต่างกันยังไงกับ ราคาต่างกันเยอะไหม
ก็จะเป็นกึ่งกับ สังเคราะห์แท้ครับ
อันนี้สองข้อแท้เหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้สำหรับรถที่ยังไม่แก้วาล์ว
อ๋อ
ใช่ครับ คือถ้าเหนืดไปวาล์วมันจะดังครับมันเป็นวาล์วไฮดรอลิกมันจะยืดตัวช้า ตัวนี้สังเคราะห์แท้ตัวนี้กึ่งตัวนี้สำหรับรถฮอนเครื่องผมไม่แนะนำตัวนี้ <laughs> ครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้นะครับผม พวกกรองแอร์กรองโซล่านี่ผมเช็คให้บ่ครับเช็คให้ฟรีครับตัวนี้
เช็คเลยก็ได้
ครับผม แมน
ถ้าเพิ่มซื้อเพิ่มเหรอ
ซื้อเพิ่มเท่าไหร่พ่อผมลิตรละเท่าไหร่
อันนี้มันกี่ลิตรแล้ว6ใช่ไหม
7ครับตัวนี้ 7ครับ
7
มันใช้ประมาณ7 7 7.5 7.4นี่แหละพี่ไม่ได้เยอะ
ซื้อเพิ่มไปเลยก็ได้เอาออก
เอาให้หมดเลยครับผมเดี๋ยวขอดูราคาก่อน
ถ่ายออกหมดเลย
มันประมาณ300กว่าบาท
เพิ่มเลย
เพิ่มไปเลยก็ได้
ครับผมนี่ครับ สวัสดีครับเสาร์วันจันทร์ กับรีโวเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คันแรกคันที่2ของหลาน3ของหลานไหมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นของเรอาครับ เป็นน้ำมันเครื่องเรอาครับกองเครื่องแท้ครับมีเลขรหัสบอกกองเครื่องแท้ ทำการถอยน้ำมันออกมาอยู่เป็นไงครับผมออกไปแล้วบ่ มากเนี่ยยัง โอเคนะครับ จะทำการมาร์กของอ่างก่อน เรอาตัวนี้เป็นเรอา10 30ครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มอีกลิตรนึงเพราะรีโวนี่ต้องใช้ 7.5 ถึง 7.4 ลิตรนี่แหละประมาณนี้ เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนกรองให้น้ำมันเกลือออกครับผม เราคันท้องอ่างเดี๋ยวเราก็จะมาครับมาไว้เพื่อว่าเป็นการย้ำว่าเราคันแล้ว โอเคครับ อะไร เอาบ่ ทำการที่น้ำมันเครื่องเอาไว้ครับ ที่น้ำมันเครื่องแล้วเขาก็จะสตาร์ทไว้ประมาณ5 นาทีก็จะมาวัดระดับครับผม ย้ำนะครับว่ารีโวต้องใส่ประมาณ 7.5 ถึงประมาณ 7.4 7.5 ลิตรนะครับต้องซื้อเพิ่ม ครับผมเราก็จะทำการวัดระดับน้ำมันเครื่องครับก่อนจะส่งงานว่าน้ำมันเครื่องมันตรงเกณฑ์บ่ ปึ๊บ ชักออกมาทำความสะอาดรอบนึงก็จังเสียบเข้าคืนนะครับ นี่ครับ คันนี้เติมไป7 ลิตร 7 ลิตรกับอีก600 มิลลิลิตรประมาณนี้ครับถึงเกณฑ์พอดี เห็นบ่ ใช้เลยครับเพราะว่ารถคันนี้เซียนกูรู แต่ว่าน้ำมันบ่ดำเลย คือว่ารักษารถดีแฮงครับไปคน เดี๋ยวก็จะทำการเก็บงานแล้วก็ส่งลูกค้าครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจน้ำมันเครื่อง บ่ว่าจะเป็นเรอา ดักแฮม วาโวลีนเขาก็มีนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่ง ตรงข้างๆเจริญศรีซอยไปการโตเก่าครับเข้ามาเบิ่งกันเลยถ้าอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผม